เนี่ย เป็นเสาที่ส่งแรงนะครับ ส่งแรงมากเนี่ย นี่ นี่นะครับ
ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหก ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหกผู้ป่วยขอความช่วยเหลือเปลี่ยน
ครับเรามาดู Product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นเสาสไลด์ สิบ ท่อนนะครับ ชื่อว่า FrankTech A สาม ยู วี Antenna นะครับ ตัวนี้เป็นเสาสไลด์ที่ใช้ความถี่ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ VHF นะครับ VHF ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย สี่ร้อย ถึง ห้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ สอง ย่านนะครับ ย่าน U ย่าน U กับย่าน V นะครับ หรือว่าย่าน V กับย่าน U นะครับ ตัวนี้เป็นเสาสไลด์ยาว สิบ ท่อนนะครับ สิบ ท่อน ยาว อ่า ยาว หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร อ่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซน หรือว่า หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ สิบ ท่อน ขั้วเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับ เป็นขั้ว บี เอ็น ซี อ่า เราจะมายืดนะครับ ยืด ยืดยาว สิบ ท่อนนะครับ ยืดยาว สิบ ท่อนคือยังไง อ่ะ มาดูกัน สิบ ท่อน ยืด ยืดประมาณนี้นะครับ อ่ะ ยืดประมาณนี้ เห็นไหม นี่นะครับ ยืดยาวมากนะครับ ยาวมาก อ่ากำลังขยาย อ่า ประมาณ สิบ ใช้ได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์นะครับ อ่า ใช้ได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ อ่า เกณฑ์อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า เดซิเบล นะครับ อ่า ความยาวอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนนะครับ อ่า ทั้งหมด สิบ ท่อนนะครับ สิบ ท่อน ขั้วเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับ ขั้ว บี เอ็น ซี คุณสามารถใส่ขั้ว บี เอ็น ซี แบบนี้นะครับ หัวขอแบบนี้ใส่ไปนะครับ ผมก็จะเปิดวิทยุ อ่า อ่า โอเค ผมเปิด คุณก็สามารถทดสอบได้นะครับ ผมกดส่งนะครับ เนี่ย เห็นไหม แรง แรงมาก เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เป็นเสาที่ส่งแรงนะครับ ส่งแรงมาก เนี่ย นี่ นี่ นะครับ อืม เนี่ย นี่ นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าผมยืด ยืดเสา เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย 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 เห็นไหม เนี่ย อ่า โอเค ก็เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ส่งแรงพอสมควรนะครับ นี่ โอเค นะครับ ก็ เสาวิทยุ FrankTech เอ สาม ยู วี อันนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับ เป็นเสาสไลด์สิบท่อนนะครับ ยาวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ผมใส่กับวิทยุตัวใหญ่นะครับ Senhaix นะครับ ตัวนี้อ่า ก็เป็นยังไงนะครับ ก็ยืดสามารถยืดสิบท่อนได้ยาวมากนะครับ เห็นไหมนี่ ยาวยาวมากสิบท่อนนะครับ วิทยุเสา อ่าวิทยุสิบท่อนนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย คุณดูได้สิบท่อนนะครับ ยาวมากนะครับ อ่าเวลาผมทดสอบนะครับ ทดสอบสัญญาณสัญญาณมีนะครับ ผมจะแค่ทดสอบ ทดสอบทดสอบ นะครับ อ่า ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนสัญญาณชัดแจ๋วนะครับ สัญญาณชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่ ก็อ่าวิทยุสิบเสาสิบท่อนนะครับ เห็นไหมยาวมาก ยาวไหม ยาวไหมนี่ โคตรยาวเลยนะครับ อ่า ก็ตัวนี้สไลด์ อืม สไลด์ครับเก็บ ครับเก็บง่ายนะครับ เนี่ยเสาสไลด์สิบท่อนนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ โอเค เสาสไลด์สิบท่อน เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหก ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหกผู้ป่วยขอความช่วยเหลือเปลี่ยน
สอง วยี่สิบสามแยก วยี่สิบห้าลานจอดรถวหนึ่งสี่ สี่ห้าสองหมายเลขไมล์หกสองสองสามแปดสี่ สองสามแปดสี่ ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์และผู้ใดเป็น
มากเลยครับแต่ อ่าจริงๆมันครึ้มๆแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เมื่อวานฝนตกน้ำท่วมเลยครับเมื่อคืนตอนคืนฝนตกน้ำท่วมเลย นะครับฝนไม่ไม่หนักเหมือนวันก่อน มัน
เค ดีครับ